มื้อนี้อยู่เทิงเขาครับ มาชมวิว มาเฮ็ดงานล่ะครับ เบรกกินข้าว เบิ่งวิวครับ วิวทะเลหมอก ภูเขา วิวเกาหลี งามครับ เทิงเขาก็มีถนนหนทางขึ้นมาครับ คอนกรีตขึ้นมาฮอด สวยครับ จุดนี้สวย เบิ่ง เบิ่งสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ มีคนทำงาน มาตัดเฮ็ดงาน ผิงไฟก็มี ครับ